มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง
คุณนาย รู้ได้ยังไงคะว่าวันนี้ดอกโศกกลับบ้าน
ทำอะไรกับป้อมมา
ป้อมมีเรื่องเดือดร้อนค่ะ
อีกแล้วเหรอ มีเรื่องอีกแล้วเหรอ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเขาสัญญา
ทำไมดอกโศกต้องช่วยทุกครั้งเลยล่ะ แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ป้อมจะช่วยตัวเองเป็นสักที
คุณนายมาจากไหนคะ
นี่ดอกโศกไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องนะ
ดอกโศกบอกป้อมว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยเขาค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีอีกคุณนายรู้ ว่าดอกโศกต้องช่วยอีก
คุณนายรู้ใจดอกโศกแบบนี้
ทำไม
จะไม่ให้ดอกโศกรักได้ยังไงคะ โอเคหรือยังคะ
โอเคก็ได้
ดอกโศกจะไปช่วยยายขายขนมค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปหรอก ไม่เห็นต้องไปเลยนะ
ยายเหนื่อยยายไม่ยอมเลิกขายค่ะ สงสารลูกค้ากลัวเขาไม่มีขนมทาน คุณนายไม่ต้องไปกับดอกโศกนะคะ กลับบ้านค่ะ
แต่ว่า
ไม่ได้ค่ะ รู้ค่ะว่าอยากไปช่วยขายแต่อย่าไปช่วยเลยค่ะลูกค้าเขาไม่กล้าซื้อค่ะ
ดอกโศกเนี่ยรู้ใจคุณนายทั้งหมดแบบนี้ แล้วจะไม่ให้คุณนายรักได้ยังไง
ก็ เราถึงรักกันยังไงคะ
อะไร
ปล่อย ปล่อยคุณนาย ป่านนี้ยายได้ยินแล้ว
ไม่เป็นไร
คุณนาย คุณนาย ฉันขอถามหน่อย คุณรักดอกโศกแค่ไหน
ยายไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเนี่ยรักดอกโศกมาก
แล้วคู่รักของคุณล่ะ ปริยากมล
กับปิยากมลเนี่ย เขาเป็นอดีตไปแล้วนะครับ เราไม่มีอะไรต่อกันแล้ว
ขอโทษเถอะนะ ฉันขอถามหน่อย คุณกับเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์กันแค่ไหน
ยายหมายถึง
เขาเป็นเมียคุณหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมรับรองครับว่าเราสองคนยังไปไม่ถึงขั้นนั้นอย่างแน่นอน
ฉันขอพูดเป็นเด็ดขาด ถ้าคุณมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว คุณจะรักกับไอ้โศกไม่ได้ ไม่ได้โดยเด็ดขาด
ผมรับรองอย่างลูกผู้ชายเลยนะครับยาย ว่าผมกับปริยากมล ไม่เคยมีอะไรกัน
แน่ใจนะคุณนาย คุณไม่ได้หลอกคนแก่นะ
ยาย อย่าไปคาดคั้นคุณนายอย่างนั้นเลยนะจ๊ะยาย
ไม่ได้ ยายต้องมั่นใจ ว่าหลานของยายไม่ได้ไปแย่งของของใคร
ยาย ผมสาบานเลยครับ
พิยากมล
ป่านนี้คุณวินพักถือปืนคอยคุณแล้วละมั้ง รู้ไหมนี่มันตี 5ละ รีบไป
ผมไม่อยากไปเลยอะ
รีบไปได้แล้วนะ
ปิยากมล ขอบคุณนะ ขอบคุณที่
ไม่ต้องขอบคุณให้มากความ สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกใดๆทั้งนั้น แต่ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้คุณกลับบ้านไปได้ละ
ปิยากมล ผมรักคุณนะ ขอให้รู้ว่าผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ
อะไรกันนี่คุณเบน
ไปอยู่กับมันเลย แล้วไปวันนี้ด้วย ฉันจัดการเรื่องหย่าเมื่อไหร่นะ ฉันจะส่งไปให้คุณเซ็น แล้วอย่าหวังว่าจะได้แบ่งอะไรไปด้วย มาแต่ตัวก็ไปแต่ตัว
ผมก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันแหละ เอาแค่ที่มีสิทธิ์
แค่มีสิทธิ์เหรอทุเรศทุกอย่างมันเป็นสิ่งเดิม คุณนึกว่าฉันโง่เหรอฮะคุณนึกว่าฉันโง่เหรอ
คุณเพนหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณเพน
ไป ออกไป
โอ้ ใครเป็นอะไรเหรอ โอ้เดี๋ยว นี่ใครเป็นอะไร เสียงแม่เท่านี้เป็นอะไรเหรอเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอย่ายุ่ง เฮ้ยนี่ แกกล้าตวาดจะเหรอ บ้าบ้าเหรอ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  โอ้บ้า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 